สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
โอ้
โอ้ไม่เจอนานแล้ว
ยังมีไหม ยังมีไหมลูกชิ้น
นี่
อันนี้คือร้านน้าสาว ขายอยู่โรงเรียนเทศบาลห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ยังขายอยู่
ยังขายอยู่เทศบาลห้า
ยังขายอยู่ค่ะ
แต่ก่อน AcharnCho เรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ใช่
แล้วกินของร้านน้าสาวทุกวัน
ลูกค้าป้าสาวเนี่ยลูกค้าป้าสาว
และจำแม่นด้วยนะ
จำไม่จำหน้าได้
ทำไมจำได้เพราะว่าอะไรสร้างวีรกรรมไว้ในโรงเรียน
ไม่จำหน้าได้คุณ
<laughs> อันนี้ขายยังไงอ่ะ
รู้ไหมว่าเป็นเด็กเรียบร้อยมาก่อนอ่ะเขาเรียบร้อย
เป็นเป็นอะไรนะ
เป็นเด็กเรียบร้อย
โอ้โหพูดไป
เออจริง
พูดเดี๋ยวเขินนะเนี่ย
เออ
น้าสาวบอกเป็นเด็กเรียบร้อยมาก่อน
ได้
อย่างนี้เราต้องยืนแบบนี้แล้ว
เล่นเล่นหนูจบจบมสามหรือจบปหกตอนนั้น
จบมสาม
จบมสามแล้วออกไปเรียนไหนจังหวัด
ใช่ ไปเรียนต่ออาชีวะ ไปเรียนปวชอาชีวะสุราษฎร์
อ๋อ เดี๋ยวนี้เป็นเท่าแก่แล้วใช่ไหม
เท่าแก่ ใช้คำว่าเท่าแก่เท่าหนุ่มได้ไหม <laughs>
เดี๋ยวนี้เป็นเท่าแก่แล้ว
นี่ขายยังไงอ่ะ
ลูกละสองบาท
ลูกละสองบาท
ใช่
นี่มีกี่ลูกมีเยอะไหม
มีเยอะ
มีเยอะเหรอ นี่จะอุดหนุนยังไงดีเนี่ย
อุดหนุนยังไงดีอ่ะเอาหลายๆอย่างเลย
โอ้ สามสิบกว่าปีแล้วไม่ได้เจอ
ใช่
ต้องต้องเรียกน้าเรียกป้าไม่ได้
ปี ปีที่แล้วมาไหมอ่ะปีที่แล้วมา
มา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 จัดงานให้วัดโพ
ใช่ปีที่แล้วมาอยู่
อ่า ปีนี้ก็มาอีกแล้วก็ปีนี้ตั้งใจมาอุดหนุนน้าสาวโดยเฉพาะ
ใช่ โอ้ยขอบคุณมากลูกขอบคุณมากค่ะ
อุดหนุนน้าสาวและลูกชิ้นวันนี้ไม่ต้องนั่งเหงาอีกแล้วหนึ่งพันบาท
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ป้าสาวนั่งหลับแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ไม่ต้องนั่งหลับแล้วเนี่ยอุดหนุนหนึ่งพันบาท
เอาอะไรมั่งอ่ะ
ซื้อหนึ่งพันมันมันทอดยากไม่พอเดี๋ยวจะซื้อเสร็จก็ไปแจกชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมาด้วย
อ๋อ
อ่า มันต้องกี่ลูกมันลูกหนึ่งพันบาท
ซื้อร้านละพันเลยเหรอ
ซื้อร้านป้าสาวนี่แหละหนึ่งพันบาท
พันหนึ่ง
อ่า
แล้วแล้วไปไหน
แล้วก็ทอดแล้วเดี๋ยวจะแจกให้ชาวบ้าน
อ๋อแจกให้ชาวบ้าน
สั่งอะไรกินเนี่ย กินฟรีได้ไหม
ได้
ได้นะอ่ากินฟรีแล้วกันนะ
เอาไปลูก
อ่ะ
เอาไปได้ลูกเอาไปได้อาจารย์ก็แจก
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอ่าจ้า
อ่าเก่งมากเก่งมาก แจกเลยครับ
จ้า เอาจ้า อ่าถุงใหญ่ๆเลยไม่ใช่ไม้เดียว จ้า จ้าแจกฟรีจ้าลูกชิ้นเอาหนู
ฟรีฟรีจริงเหรอ
เอาฟรีจริงฟรีจริงไม่ใช่ร้านนี้ฟรีนะเหมาเขาเดี๋ยวมาเอา <laughs> เอาจ้า
ขอบคุณครับ
จ้า แจกฟรีจ้า จ้าเออ เอาจ้าแจกฟรีจ้า
จ้าหนูด้วย
เอาเอาจ้าเออ เออ
ขอบคุณนะคะ
จ้า เอาใครเอา
ถุงแล้วเหลือสองถุงสุดท้ายแล้ว
เอาจ้าโอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาจ้า
ขอบคุณค่ะก่อน
จ้าเอาหนูกินแบบไม่จิ้มหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเหรอ แจกฟรียายเอานะเออยายจะได้กิน จ้าโชคดีนะ